เปิดศูนย์ประสานงานสำนักงานตรวจสอบอำนาจรัฐระหว่างประเทศ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา มีพิธีเปิดศูนย์ประสานงานภาคใต้ สำนักงานตรวจสอบอำนาจรัฐระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบสามทับสาม หมู่ที่ สี่ ตำบลบ่อผุด ทางเข้าสนามบินแยกปากคลองตลาดใหญ่ ในพิธีได้รับเกียรติจากนายประวัติรักด้วง ประธานสตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสมชายหัตถประดิษฐ์ ผู้อำนวยการสตรภาคใต้ และตัวแทนทหาร จากสถานีเรือสมุยแหลมจนคร่ำ พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจสอบอำนาจรัฐ กว่า สี่สิบ นาย เข้าร่วมพิธีเปิด ประวัติการก่อตั้ง สำนักงานตรวจสอบอำนาจรัฐ ก่อตั้งโดย อาศัยอำนาจตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ สี่สี่หนึ่งทับสี่สิบสอง หมู่ที่ แปด ถนนท่ามะนาว ซอยท่ามะนาว สิบเอ็ด ตำบลลำนาราย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี โดยมีนายทวีทรัพย์ตัดสมัย เป็นประธานใหญ่ การเปิดศูนย์ประสานงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกับการแก้ไขปัญหาประเทศชาติ เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย เพิ่มศักยภาพพัฒนาตนเอง เพิ่มความรู้ด้านกฎหมาย ด้านการเมือง และให้ความปกครอง เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย เสริมสร้างความรักความสามัคคี อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถาม และขอรับการช่วยเหลือได้ที่ ศูนย์ประสานงานภาคใต้ สำนักงานตรวจสอบอำนาจรัฐระหว่างประเทศ อำเภอเกาะสมุย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สอง ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ภายในวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ